สวัสดีครับ ก็จบไปแล้ว ในที่สุด liverpool ก็เสียจ่าฝูงไปนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันแซงขึ้นจ่าฝูง แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แล้วเป็นเลสเตอร์นะครับ ถ้าค่ำคืนนี้ liverpool เนี่ยชนะ ก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูง ก็จะเป็นการเปลี่ยนจ่าฝูงเนี่ยสามทีมในค่ำคืนเดียว แต่ liverpool ก็ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับ ก็เป็นจังหวะ ฝีมือบวกโชคของทาง แมนซิตี้ ซึ่งกาเบรียล เฆซุสเนี่ย จับลูกที่เควิน เดอบรอยน์จ่ายให้เนี่ยไม่ดีนะครับ แต่ว่า บอลมันลอดผ่านทั้งเทรนต์ แล้วก็หลุดไปแล้วเจ้าตัวเนี่ยนะครับเคซุสก็เร็วพอที่จะตามไป แล้วก็ ไปยิงสวนอลิซงเข้าไปนะครับ คู่นี้เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ เกมนี้เนี่ย มีสัญญาณที่ดีก็คือเจนมาติปเนี่ยสามารถลงสนามได้ก็มาจับคู่กับโจโกเมสนะครับ liverpool ก็ปรับระบบมา โดยข้างหน้าเนี่ย คล็อปก็จัดทีมโดยมีทั้งฟีมิโน มาเน่ ซาร่า แล้วก็เดียโก้โจต้า ก็ใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แดนกลางก็เป็นการจับคู่ระหว่างกัปตันกับไวนาดุม แล้วก็แนวรับ พอได้มาติดมาเนี่ยมันก็เลยทำให้การที่จะต้องเล่นกับทีมที่ มีรูปแบบและวิธีการเข้าทำแบบแมนซิตี้เนี่ยมีตัวที่เขาเก่ามีประสบการณ์ แล้วก็รู้ว่าจังหวะไหนต้องชิงจังหวะนะครับ และโดยเฉพาะเวลาถูก pressing ไม่ตื่นไม่รนนะครับ แต่ก็มีนะครับมีการทำเสียบอลของผู้เล่นของเราอยู่เหมือนกัน เกมนี้เนี่ย liverpool เนี่ย เริ่มเกมได้ดีกว่าจริงนะครับสิบนาทีแรกนี่เล่นได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ ทรงเกมเนี่ย ก็ดีมาต่อเนื่อง แล้วก็เป็นจังหวะประสานงาน ในประตูแรกเนี่ยนะครับ โดยขึ้นไปทางฝั่งซ้าย ก็มีไวนาดุม แล้วก็มีเจ้าร็อบโบ แล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับ ถ่ายบอลให้กันโดยผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยก็พยายามไล่ pressing แล้วก็เป็นเจ้าร็อบโบเนี่ยนะครับแทงบอลให้ซาดิโอมาเน่ ซาดิโอมาเน่เนี่ยแตะบอลได้ตรงริมกรอบเขตโทษด้านข้างเนี่ยนะครับ แล้วก็ขยับหลอก แล้วก็พลิกตัดเข้าในเลยนะครับ ไคล์วอลเกอร์ซึ่งถูกมอบหมายหน้าที่ให้ตามซาดิโอมาเน่เนี่ย ก็หลงเหลี่ยมนะครับ ก็วิ่งกลับมาแล้วก็วิ่งไปชนซาดิโอมาเน่ล้มในกรอบเขตโทษ ก็เลยกลายเป็นจุดโทษนะครับ ดู วี เอ อาร์ แล้วก็ยืนยันว่ามันเป็นจุดโทษ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในนาทีที่ สิบเอ็ด นะครับ ที่มาเน่เนี่ยถูกชนล้ม แต่ กว่าจะเช็ค วี อาร์ อะไรแล้วเนี่ยนะครับ โมเมดซาร่าก็ได้ยิงจุดโทษเนี่ยในนาทีที่ สิบสองต่อสิบสาม แล้วก็ซาร่าก็ยิง โดยปล่อยให้เอเดอร์ซอนเนี่ยเข้าใจว่าจะยิงตรงกลางอีกเอเดอร์ซอนไม่ขยับเลยนะครับ ซาร่าวิ่งเข้าไปแล้วก็ยิงฉีกห่างตัวเอเดอร์ซอนพอสมควร แต่บอลมันพุ่งแรงมากเอเดอร์ซอนไม่ได้ขยับเลยนะครับ liverpool ก็ออกนำศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่งเกมเนี่ย liverpool ก็ยังดีกว่านะแต่ว่า ความมั่นใจของผู้เล่นในเกมรุกเราเนี่ยไม่ดีจริงๆ พอได้บอลไปหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจว่าจะเล่น play ไหน มีอาการลังเลเยอะเลยนะครับฟิมิโน่แม้ว่าเกมนี้จะเล่นดีขึ้น แต่ก็มีหลายจังหวะเลยนะครับที่แต่งบอลมากจังหวะบ้างไม่ว่าจะเป็นซาร่าไม่ว่าจะเป็นมาเน่เป็นหมดเลยนะครับนาทีที่สามสิบเอ็ด liverpool ก็ มาพลาดนะครับเป็นจังหวะที่เราเล่นกันหลวมจริงนะครับแดนกลางเนี่ย ปล่อยให้บอลข้ามฟากของแมนซิตี้เนี่ย ถ่ายบอลมาที่ไคลวอลเกอร์ตรงกลางในพื้นที่ว่างเยอะมากนะครับไวนาดุมเนี่ย ก็ วิ่งจากตรงกลาง เข้ามาบังในจังหวะที่วิ่งเข้ามานี่แหละนะครับมันก็มีพื้นที่ให้เควินเดอบรอยเนี่ยซึ่งยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษ พอไวนาดุมเนี่ยเคลื่อนที่เข้ามาไคลวอลเกอร์ก็จ่ายให้เควินเดอบรอย พอเควินเดอบรอยได้บอลปั๊บ ผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยก็เคลื่อนที่แล้วก็เควินเดอบรอยก็จ่ายบอลทะลุเข้าไปให้ กาเบรียล เฆซุสเนี่ยก็พยายามจับบอลนะครับแต่ไอบอลเนี่ยที่มันจับเนี่ยมันสัมผัสไม่ดีนะครับมันโดนส้นเท้า แล้วมันก็ปลิ้นลอดไปแต่ว่าเจ้าตัวมีปฏิกิริยาที่ดีก็คือพลิกตัวตามไปเทรนท์ที่ยืนชิดอยู่เนี่ยก็หลงเหลี่ยมเลยนะครับลูกนั้นกาเบรียล เฆซุสก็ตามเข้าไปแล้วก็แปยัด เรียบร้อยเลยนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็นาทีที่สามสิบเก้าก็เป็นจังหวะของเควินเดอบรอยซึ่งจริงๆเนี่ยเกมนี้เนี่ยไม่ค่อยมีบทบาท ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นจังหวะที่คลุมหลวมนี่แหละนะครับนักเตะที่มีคุณภาพสูงอย่างเควินเดอบรอยเนี่ย ปล่อยให้มีเวลาไม่ได้นะครับก็หลุดทะลุไปทางขวานะครับแล้วก็พยายามจะครอสเข้าตรงกลาง ตรงกลางไม่มีอะไรแต่โกเมสเนี่ย ไม่รัดกุมพอนะครับไม่เก็บแขนให้ดี บอลมันก็เลยไปโดนแขนโจโกเมสนะครับคือมันโดนถากๆหน้าอกไปแล้วก็ไปโดนแขนซ้าย กรรมการก็ให้จุดโทษหลังจากเช็ค วี เอ อาร์ แล้ว แล้วก็เป็นเควินเดอบรอยนะครับที่ไปยืนที่ตรงจุดตำแหน่งที่ยิงจุดโทษนั่นแหละแต่ว่า แปรฉีกมากไปนะครับบอลก็ไปหลุดเสาด้านซ้ายมือของตัวเอง ก็เลย liverpool ก็ไม่ต้องเสียประตูที่สอง จากนั้น liverpool เนี่ยก็มีเร่งในช่วงท้ายเกม หลายจังหวะเลยนะครับหลุดไป สามสี่ ตัวแต่ บอลสุดท้ายไม่ดีนะครับแล้วก็การตัดสินใจความมั่นใจของผู้เล่นเราเนี่ยมันก็ไม่มีใครที่กล้าตัดสินใจแบบ ยิงเป็นยิงเนี่ยครับไอ้จังหวะที่ไม่ควรจะยิงก็จะยิง ก็จบครึ่งแรกไปไม่มีอะไรเลย เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เริ่มครึ่งหลังโอ้โหมันมากนะครับครึ่งหลังเนี่ยผัดกันเลยนะครับคนละดอกสองดอก มีโอกาสทั้งคู่นะครับแนวรับแล้วก็ผู้รักษาประตูก็ช่วยกัน จนผ่านไปสักประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับพอมีการเปลี่ยนตัวแล้วเนี่ย หลังจากที่เทรนต์เจ็บ เอามิลเนอร์ลงไปนะครับจากนั้นแหละ เกมก็กลายเป็นติดชึ่งแล้ว แมนซิตี้ก็เน้นรัดกุมเลยทีนี้ ข้างหน้าเราเนี่ยใครได้บอลก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเน่ไม่ว่าจะเป็นโชต้า ไม่ว่าจะเป็นซาร่าไม่ว่าจะเป็นฟิมิโน่เนี่ยจะไม่ให้ต่อเกมกันให้ได้เลยนะครับ ไคลวอลเกอร์ก็ตามมาเน่แล้วก็ตัดเลยนะครับชนได้ชนตัดได้ตัด ไม่เซตบอลเลย แล้วมาเน่เนี่ยก็พยายามที่จะทะลุทะลวงกินตัวก็โดนลุมนะครับ ก็สุดปัญญาแต่กลับกันเหมือนกันนะครับผู้เล่นทางฝั่งซิตี้เนี่ยก็พยายามจะบุก ก็เป็นผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับก็บีบได้ดีคือผู้เล่นข้างหน้านี่ก็ลงมาช่วยกันดีมากๆขยันมากๆก็เลยจบกันไปแบบสมานฉันท์นะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทั้งที่ liverpool เนี่ย มีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับเกมนี้เนี่ยถ้าดู อัตราส่วนของการ ครองเกมเนี่ย แมนซิตี้เนี่ยครองเกมถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ liverpool ครอง สี่สิบหกจุดห้า นะครับ แล้วก็โอกาสยิงประตูเนี่ย liverpool มีโอกาสถึงสิบนะครับเข้ากรอบสาม แต่เป็นประตูหนึ่งแมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสแค่เจ็ดนะครับเข้ากรอบสองเป็นประตูหนึ่ง จังหวะฟาวล์มีกันเยอะนะครับ กรรมการ ก็พยายามนะครับที่จะคุมเกม แต่ว่าการตัดเกมในลักษณะฟาวล์เนี่ยมันก็ไม่รุนแรงเพียงพอมันก็มีผู้เล่นที่โดนใบเหลืองอยู่บ้างนะครับก็ทางฝั่งเราก็เป็นจอยมาติปนะครับคนเดียวส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมีใบเหลืองกันอยู่สามคน นะครับ ถึงแม้ว่าอันดับจะอยู่ที่สามนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับทีนี้มาดูซิว่า อาริซงเนี่ยฟอร์มเกมนี้ช่วยได้เยอะนะครับแต่บอลที่เปิดของอาริซงเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบางจังหวะเนี่ยเปิดหลุดง่ายๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าจังหวะเซฟจังหวะป้องกันเนี่ย ก็มีจังหวะที่ดี ไอ้ลูกที่โดนยิงเนี่ยลูกนั้นเนี่ยผมว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ตั้งตัว เพราะกาเบรียลเคชุสเนี่ยตามเข้าไปแล้วก็ไปยิงสวนเข้าไปเนี่ย ลูกนั้นไม่ได้ห่างตัวมากแต่ปฏิกิริยาของอลิซงเนี่ยก็ไม่คิดว่าลูกนั้นมันจะหลุดมาคือบอลมันลั่นนะครับ มันลอดขามาทั้งเทรนต์ทั้งกาเบรียลเคซุสแล้วเคซุสเร็วกว่าก็ตามเข้ามาแล้วก็ ยัดเลยนะครับจิ้มยัดเข้ามา ถ้าดูจากฟอร์มก็ให้คะแนนได้สัก หกจุดหกจุดห้า แล้วกันนะครับเพราะว่าฟอร์มเกมนี้เนี่ยผมก็ว่าโอเคเลยล่ะ ช่วยเซฟหลายจังหวะแล้วมีจังหวะที่ออกมานอกกรอบเขตโทษแล้วก็มาโหม่งนะครับ ผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยที่หลุดทะลุลายไปเนี่ย ก็เลยไปไม่ถึงบอล ผมให้ไป หกจุดห้า นะครับโจโกเมสเนี่ย ทำเสียจุดโทษคือผมว่า ความไม่ละเอียดเนี่ยเกมระดับนี้เนี่ยมันต้องมีความละเอียดสูงมากไม่เก็บแขนนะครับ แล้วก็การสั่งในสนามเนี่ยผมว่ามันยังไม่ดีพอนะครับไม่ว่าจะเป็นมาติป ไม่ว่าจะเป็นเฮนโดคือเฮนโดก็ยืนห่างด้วยจังหวะนั้นเพราะว่า แมนซิตี้เนี่ยขึ้นมาเร็วจังหวะนั้นนี่ก็เป็นจังหวะที่โจโกเมสเนี่ยต้องลงมา cover นะครับ เพราะร็อบโบเนี่ยก็วิ่งเติมขึ้นไปแล้วครับ เดอบรอยเปิดไปก็ไปติดแขนโจโกเมสนะครับจริงๆมันโดนนิดเดียวลูกนั้นเนี่ย ดูเผินๆเหมือนโดนหน้าอกด้วยซ้ำไป โจโกเมสผมให้ไปหกแล้วกันนะครับ เจ้าร็อบโบเกมนี้เล่นยากนะครับเล่นยาก แม้ก็พยายามที่จะไป combo แต่ว่าการ pressing ของผู้เล่นแมนซิตี้เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าหลายๆจังหวะนะครับในจังหวะที่ ผู้เล่นแมนซิตี้เนี่ยก็พยายามจู่โจมเข้ามาเนี่ยเจ้าโรโบก็ป้องกันได้ดี คือบอล cross ของโรโบในวันนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแต่ในแง่ของเกมรับโอเคมีจังหวะกระเพกกระเพกในช่วงท้ายๆเกมอยู่คิดว่าเฮ้ยเจ็บหรือเปล่าวะเพราะว่าเทรนต์ก็เจ็บไปแล้วนะครับเจ้าโรโบเนี่ยผมก็ให้ไปที่ หกจุดห้า แล้วกันนะครับถือว่าเกมนี้เนี่ย แนวรับทำได้ดีนะครับเจ้าแอมาติปเนี่ย มีจังหวะจ่ายบอลผิดพลาดอยู่บ้างนะครับแต่ประสบการณ์แล้วก็การชิงจังหวะการชิงเหลี่ยมเนี่ยผมว่าทำได้ดีเลยแหละนะครับ ถ้าเป็นนัทฟิลิปเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเจอความเขี้ยวของผู้เล่นแมนซิตี้เนี่ยจะทำยังไงเหมือนกันนะครับ แล้วก็จังหวะชิง เบียดโมงบ้างนะครับชิงเหลี่ยมสอดตัวเข้ามาบังบอลบ้าง แต่จังหวะจ่ายบอลของมาติปเนี่ยยังไม่ดีนักนะครับ คือถ้าเกมก่อนๆเนี่ยเราจะเห็นมาติปเนี่ย มีจังหวะที่จะพาบอล สวนแนว pressing ซึ่งผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยจะเข้ามา pressing แต่เกมนี้เนี่ยมาติปเนี่ยเล่น safe มากนะครับ มาติปนี่ผมก็ให้ไปที่ หกจุดห้า แล้วกันเพราะว่าผมว่าดีกว่าโจโกเมสนะครับ แดนกลางเนี่ย จอร์จินิโอไวนาดุมไวนาดุมเนี่ยมีเสียบอลนี่น่าหวาดเสียวอยู่สองจังหวะนะครับ แล้วก็จังหวะที่มา cover คือยืนตำแหน่งไม่ดีนะครับพื้นที่แดนกลางมันโล่งมากเลยจังหวะที่คายวอลเกอร์จ่ายให้เควินเดอบรอยและเดอบรอยจ่ายให้ กาเบรียลเคซุสนั่นแหละจังหวะนั้นแหละที่เราเสียประตูนะครับคือ คนที่จะยืนในตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยมันต้องมีคนที่ลงมาช่วยปิดนะครับมาเน่ก็ไม่ได้ลงมานะครับ แล้วก็ ตำแหน่งนั้นเนี่ย เจ้าร็อบโบเองเนี่ยก็ยืนห่าง ก็มีไวนาดุมแหละที่วิ่งเคลื่อนที่มาจากตรงกลางมา แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่พยายามจะพลิกฝ่าผู้เล่นของแมนซิตี้สองคน บางจังหวะนะครับที่เล่นบอลเสี่ยงจนเกินไปก็ชวนหงุดหงิดอยู่นะครับแต่หลายๆจังหวะก็ทำได้ดีมากๆนะครับแดนกลางนั้นเนี่ยก็ถือว่าสู้ได้ ถือว่าเกมนี้เนี่ยไวนัลดุมเนี่ยผมให้ไปที่ หกจุดห้า แล้วกันนะครับ ไอ้ส่วนที่ไม่ดีมันก็มีแต่ไอ้ส่วนที่ช่วยได้ก็เยอะนะครับ ซาดิโอมาเน่เกมนี้เนี่ย ผมให้เป็น man of the match นะครับเกมนี้เนี่ยมาเน่เนี่ยเป็นคนเรียกจุดโทษ แล้วก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งมากเล่นทั้งเกมรับเกมรุก แต่ปัญหาคือการยืนตำแหน่งนะครับการเช็คเช็คไลน์ไม่ดีนะครับแล้วก็ หลายจังหวะก็คือพยายามที่จะพาบอล ขึ้นไปดวลกับผู้เล่นของทางแมนซิตี้นะครับเราคายวอลเกอร์ตอนหลังมาเนี่ยก็คือไม่ทำหน้าที่อื่นเลยนะครับมาเน่ไปไหนไปกัน แม้กระทั่งมาเน่เนี่ยเคลื่อนที่ไปถึงตรงกลางนะครับ คายวอลเกอร์ก็ตาม ก็เลยเล่นยากนะครับพอจะจับบอลเนี่ย คายวอลเกอร์ก็ชิงจังหวะ ก็เลยทำให้ซาดิโอมาเน่เนี่ยพอผ่าน ชั่วโมงหนึ่งไปแล้วเนี่ยนะครับ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเล่นยากมากนะครับ แต่ซาดิโอมาเน่เนี่ยผมก็ว่าเกมนี้เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับผมให้เป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ เฮนโดนะครับ เป็นคนที่กำกับและสั่งการแล้วก็ช่วยตัด ช่วยเซฟ ช่วยบีบช่วยซ้อนนะครับเก็บบอลจังหวะสองแล้วก็เป็นคนที่เชื่อมเกมทำให้การ pressing ของผู้เล่น แมนซิตี้เนี่ย pressing ไม่จนก็เพราะว่ามีพอบอลมันจะตันเนี่ยเฮนโดไปประคองปั๊บพอบอลถ่ายมาถึงเฮนโดเนี่ยเฮนโดก็จะมีช่องว่าจะจ่ายให้ใครจะฝากให้ใครนะครับเป็นคนที่ control จังหวะได้ดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็บางจังหวะ ก็เห็นเลยว่าจังหวะที่ผู้เล่นทางแมนซิตี้เนี่ย จะหลุดทะลุเข้าไปเฮนโดก็จะอ่านเกมขาดนะครับก็เข้าไปตัดบอลจังหวะสุดท้ายหรือเข้าไปบีบจนกระทั่งผู้เล่นแมนซิตี้นี่เล่นลำบากนะครับ เฮนโดเนี่ยผมให้ไป เจ็ดจุดห้า เท่ากับมาเน่นะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมาเน่เรียกจุดโทษด้วยมาเน่ก็เลยได้ man of the match นะครับ โมฮาเหม็ดซาร่า ก็ขยันขันแข็งแล้วก็พยายามสู้ทุกดอกแต่พอท้ายๆเกมนี้เห็นเลยว่าอาการเหี่ยวมานะครับ เกมรับก็ช่วยดีมากโหไล่สุดๆจริงๆนะครับ แต่พอผ่านหนึ่งชั่วโมงไปเนี่ยไม่มีโอกาสจับบอลถนัดถนัดเลยนะครับดีอาร์สเนี่ยยืนชิดติดตลอดแล้วก็มีลาปอตนะครับสลับเข้ามาแล้วก็ผู้เล่นจากแดนกลางก็ลงไปช่วย ทำให้ซาร่าเนี่ย ซึ่งก็มักจะเล่นบอลมากจังหวะแล้วก็บอลแทงสวยๆจากซาร่าก็เยอะนะครับ แต่เพื่อนเนี่ยไปต่อยอดไม่ได้นะครับซาร่าผมให้ไปเจ็ดนะครับ ยิงจุดโทษได้เฉียบขาดมากก็ตอนนี้เนี่ยก็ เกาะกลุ่มอยู่ในดาวซันโวแล้วนะครับซันโวไปแปดประตูแล้ว ฟีมิโน่เกมนี้ดีกว่าก่อนหน้านี้ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับแต่จังหวะสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมนะครับการตัดสินใจยังไม่ดี ก็ยังมีบางจังหวะเนี่ยที่มีจังหวะง้างยิงแต่ว่าจังหวะที่มันควรจะตัดสินใจยิงแกไม่ยิง แล้วก็มีบางจังหวะที่แกก็ถลำนะครับเสียโอกาสไปนะครับ ฟีมิโน่เนี่ยเกมนี้เนี่ยผมให้ไปที่ หกจุดห้า นะครับเล่นดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างด้อยถ้ามองจากผู้เล่นที่เหลือเนี่ยประโยชน์ ทั้งทั้งที่ใน ยู ซี แอล เนี่ยก็ลงสนามมาไม่กี่นาทีนะครับเกมนี้ก็ถูกเปลี่ยนออกประมาณสักชั่วโมงนิดๆนะครับก็ถูกเปลี่ยนออกแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือดิโก้โชต้าโอ้โหนี่ของดีเลยนะครับ เสียดายว่าเกมนี้เนี่ยดิโก้โชต้าเนี่ยในช่วงแรกๆไม่ได้ยืนสูงเป็นฟีมิโน่นี่ยืนสูงนะครับ ถ้าเป็นโชต้ายืนสูงแล้วฟีมิโน่เนี่ยมายืนต่ำเนี่ยผมว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีจังหวะสวยๆเยอะแต่จังหวะวางเท้ายิงไม่ดีเลยนะครับดิโก้โชต้าแต่การเล่นเกมรับเนี่ยโอ้โหทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็การแก้ press ก็ทำได้ดี เล่นเสมือนหนึ่งว่าเนี่ยมาเล่นในทีม liverpool เนี่ยชุดนี้อย่างยาวนานมากนะครับทั้งที่เข้ามาเนี่ยได้ไม่เท่าไหร่เลยนะครับ เข้ามาก็ กลางๆค่อนมาทางปลายเดือนกันยาแล้วนะครับสิบเก้ากันยา แต่ว่าดูจากฟอร์มดูจากการเล่นที่มันกลมกลืนกับผู้เล่นที่อยู่ในสนามเนี่ยก็ถือว่าดิโก้โชต้าเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ ดิโก้โชต้าเนี่ยผมก็ให้ไปที่ เจ็ดแล้วกันนะครับ ให้เท่ากับซาร่านะครับซาร่าก็ให้ไปเจ็ด เจมส์มิลเนอร์เนี่ยลงมา ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเทียบกับเจ้าหนูเทรนต์เนี่ยเห็นชัด ว่าเจ้าหนูเทรนต์ดีกว่านะครับแต่เจ้าหนูเทรนต์เนี่ยก็ดันไปเจ็บซะก่อน เจ้าหนูเทรนต์เนี่ยก็เปิดบอลได้เสร็จแล้วก็มีการหลุดเข้าไปยิงแต่ว่าเอเดซอนเนี่ยเขาทำหน้าที่ได้ดีนะครับ เจ้าหนูเทรนต์เนี่ยผมให้ไป หกจุดห้า นะครับส่วน มิลเนอร์เนี่ยผมให้ไปที่หกนะครับ อีกคนหนึ่งนี่ที่น่าพอใจก็คือเจ้าบิ๊กชักนี่แหละนะครับลงไปเนี่ยเห็นมิติเลยนะครับ เวลาคู่ต่อสู้บีบพื้นที่แคบๆเนี่ย แกเอาตัวรอดไปได้ตลอดเลยนะครับ โอเคแล้วว่าแม้ว่ามันต่อยอดไม่ได้ไกลเพราะว่ามันยากนะครับที่จะพาบอลฝ่าดงผู้เล่นแมนซิตี้ซึ่งพยายามเน้นเล่นรัดกุมให้มากๆนะครับ แต่ว่า เชดานชากิลี่เนี่ยก็ยังแผงฤทธิ์ได้หลายๆจังหวะอยู่นะครับมีจังหวะที่เชื่อมสวยๆจ่ายสวยๆอยู่ ถ้าเทียบกับ มิลเนอร์เนี่ยก็เห็นเลยว่าเชดานชากิลี่ดีกว่าเยอะนะครับ เชดานชากิลี่เนี่ยถ้ามีเวลามากกว่านี้เนี่ยผมให้สักเจ็ดนะครับแต่อันนี้ก็มีเวลาไม่มากพอนะครับผมก็ไปที่ หกจุดห้า แล้วกันนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าโอเค ถ้าเทียบกับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย liverpool เนี่ย บุกไปเล่นกับแมนซิตี้เนี่ยถ้าใน premier league นะไม่ค่อยที่จะมีโอกาสที่จะเก็บแต้มออกจาก เอติฮัดสเตเดียม โดยเฉพาะตอนคล็อปมาคุมทีมเนี่ยนะครับไปแพ้ทุกทีนะครับไอซีซั่นที่พลาดแชมป์ไปหวุดหวิดได้เก้าสิบเจ็ดแต้มเนี่ยซีซั่นนั้นก็ไปแพ้นะครับสองประตูต่อหนึ่ง เพราะกุล แต่เกมนี้เนี่ย เราก็เก็บแต้มมาจนได้นะครับก็เป็นครั้งแรกในการคุมทีมของคล็อปในพรีเมียร์ลีกนะครับที่บุกไปเก็บแต้มได้แล้วก็เล่นได้ดีกว่าเจ้าบ้านในสายตาผมนะครับถ้าดูจากจังหวะที่มีโอกาสยิงประตูเนี่ย liverpool มีโอกาสถึงสิบหนนะครับ เจ้าบ้านมีโอกาสแค่เจ็ดหนเท่านั้นเอง ก็โอเคแล้วว่าจำนวนการครองบอลการผ่านบอลเนี่ย เจ้าบ้านดีกว่าใช่นะครับ ถือว่าน่าพอใจนะครับ แม้ว่าจะมีภาพที่ไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่ตอนเจ้าหนูเทรนต์เนี่ย ลงไปเจ็บเราก็ต้องออกไปแต่ดูอาการแล้วไม่น่าจะพักนานนะครับ หลังจากเบรกทีมชาติมาเนี่ย ก็คงจะกลับมาได้แต่เจ้าล็อบโบ้ผมว่าก็คงไปเล่นให้ทีมชาติไม่ได้นะครับเพราะดูจากอาการแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยออกอาการวิ่งไม่ถนัดสักเท่าไหร่ โอเคครับ แม้ว่าเราจะสูญเสียตำแหน่งจ่าฝูงแต่ ซีซั่นเนี่ยมันยังอีกยาวไกลนะครับเพิ่งผ่านไปแปดเกมเท่านั้นเอง ก็ยังเหลืออีกตั้งสามสิบเกมนะครับ มันยังมีอะไรให้เก็บเกี่ยวเยอะครับสวัสดีครับ